กระทรวงศึกษาธิการออกประกาศใหม่ในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 31 มกราคม 2569 สั่งให้โรงเรียนรับเด็กที่ไม่มีทะเบียนราษฎร์หรือไม่มีสัญชาติไทยเข้าเรียนได้อย่างเป็นทางการและยกเลิกประกาศฉบับเก่าปี 2562 ไม่มีใครเถียงว่าเด็กควรได้รับโอกาสในการศึกษา การศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ปัญหาก็คือไม่ได้เป็นแค่เรื่องมนุษยธรรมเพียงอย่างเดียว มันกลายเป็นนโยบายถาวรที่ใช้เงินภาษีของคนไทย และพอเป็นแบบนั้นเราต้องคุยกันด้วยความจริงว่าการให้เด็กที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน ไม่มีสัญชาติไทย และเด็กที่ข้ามชายแดนจากลาว เขมร พม่าเข้ามาเรียนฟรีทั้งหมดนั้น อาจมีมนุษยธรรม แต่ในโลกความเป็นจริง มันสร้างแรงจูงใจให้พ่อแม่ส่งลูกเข้าไทยได้เรียนฟรีบนภาษีของคนไทยที่ต้องจ่ายหรือไม่ พอข่าวแบบนี้กระจายออกไป สิ่งที่ตามมาคืออะไร จะมีการพาเด็กข้ามชายแดนเข้ามาเรียนในประเทศไทยมากขึ้น ทั้งถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมาย เพราะการศึกษาไทยถูกมองเป็นบันไดชีวิต แล้วใครเป็นคนรับภาระรัฐไทย แล้วรัฐไทยเอาเงินมาจากไหน เอามาจากภาษีประชาชนคนไทย การศึกษาไม่ใช่การลงทุนที่ต่ำที่สุดตามที่นักการเมืองและ NGO หลายๆ คนชอบอ้าง เพราะเด็กคนหนึ่งหมายถึงครู โรงเรียน ห้องเรียน หนังสือ งบอาหาร งบนม งบวัคซีน งบสาธารณสุข และระบบสวัสดิการในอนาคต นั่นคือภาระระยะยาวเป็น 10 ปี และตอนนี้เรามีเด็กนักเรียนจีหรือเด็กนักเรียนที่ไม่มีสัญชาติไทย หรือเป็นเด็กไร้สัญชาติต่างชาติอยู่ในระบบการศึกษาไทยอยู่แล้วประมาณ 400,000 คน และในแต่ละคนต้องใช้งบประมาณอย่างน้อย 40,000 บาทต่อปี เท่ากับเป็นเงิน 1,600 ล้านบาทต่อปี และถ้าเราเปิดให้มีการศึกษาฟรีแบบไม่มีข้อจำกัด เด็กคนหนึ่งเรียน 12 ปี เท่ากับรัฐบาลต้องใช้เงินภาษีของประชาชนคนไทย 19,200 ล้านบาท ในการให้การศึกษาฟรี และมีแนวโน้มว่าในอนาคตจะมีเด็กพม่า เด็กลาว เด็กเขมรเข้ามาเรียนฟรีเพิ่มมากขึ้นแม้กระทรวงศึกษาจะอ้างอนุสัญญาสิทธิเด็กหรือ CRC แต่ CRC ไม่ได้บังคับว่าต้องให้การศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแก่เด็กต่างด้าวทุกกรณี เช่นการเรียนฟรีในทุกระดับแบบที่กระทรวงศึกษาไทยกำลังทำอยู่ และประเทศที่เข้าร่วมอนุสัญญาสิทธิเด็ก CRC เช่น สิงคโปร์ มาเลเซีย ก็ไม่ได้ให้การศึกษาฟรีแก่ลูกแรงงานต่างด้าวค่ะในขณะที่โรงเรียนไทยจำนวนมากยังขาดครู ขาดงบประมาณ คุณภาพการศึกษาโดยเฉลี่ยยังไม่ดี เด็กไทยที่ยากจนก็หลุดจากระบบการศึกษาถึงล้านคน แทนที่เราจะใช้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย และให้โอกาสการศึกษากับเด็กไทยมากขึ้น กระทรวงศึกษากำลังขยายภาระออกไปให้เด็กจากประเทศอื่นเข้ามาเรียนฟรีแบบไม่มีขอบเขต จนกระทบคุณภาพการศึกษาของเด็กไทย ซึ่งเป็นประชากรของรัฐที่รัฐมีหน้าที่โดยตรงในการรับผิดชอบให้การศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง รัฐธรรมนูญหมวด 5 มาตรา 54 กำหนดให้รัฐมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องการศึกษากับประชากร เพื่อให้ประชาชนได้รับการศึกษาภาคบังคับที่มีคุณภาพและทั่วถึง คำว่าทั่วถึงนั้น หมายความว่ารัฐมีความรับผิดชอบกับประชาชนในขอบเขตอำนาจของรัฐ ไม่ใช่มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่อเด็กจากประเทศอื่น ดิฉันขอถามว่ารัฐมนตรีกระทรวงศึกษาใช้อำนาจเกินขอบเขตที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้หรือไม่คะ นี่ไม่ใช่เรื่องใจร้ายกับเด็ก แต่คือคำถามพื้นๆว่ารัฐมีทรัพยากรจำกัด และควรดูแลใครก่อน ถ้านโยบายเป็นแบบนี้ไม่มีกรอบ ไม่มีเพดาน ไม่มีระบบคัดกรอง มันจะไม่ใช่แค่เรื่องการศึกษาอีกต่อไป แต่มันจะกระทบถึงงบประมาณประเทศ ตลาดแรงงานที่คนไทยจะถูกแย่งงานมากขึ้น สวัสดิการที่คนไทยจะถูกแย่งใช้มากขึ้น และโครงสร้างสังคมในระยะยาว พรรคไทยภักดีมีแนวคิดว่ารัฐต้องยืนบนหลักอธิปไตย ความมั่นคง และผลประโยชน์ของประชาชนคนไทยเป็นหลัก นโยบายด้านมนุษยธรรมทำได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายขีดความสามารถของประเทศด้วย และไม่สร้างแรงจูงใจให้เกิดการอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาในประเทศไทย เพราะรัฐที่เข้มแข็งคือรัฐที่รู้ขอบเขตความรับผิดชอบของตน และจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง ไม่ผลักภาระที่เกินกำลังให้กับสังคมไทยต้องแบกรับโดยไม่มีทางเลือก